ลงมาคุยกันได้ไหมครับ
ได้ครับได้
คืออะไรครับเมื่อกี้นี้น้องผมโทรมาบอกผมว่าอะไรเนี่ยจะกระทืบผมเหรอครับหรือว่าอะไร
อะไรนะครับ
เมื่อกี้น้องผมโทรมาบอกผมเนี่ยจะกระทืบผมเหรอครับหรือว่าอะไร
กระทืบใครนะครับยังไม่ได้พูดอะไร
ก็น้องผม
มีคนพูดครับมีคนพูดยอมรับแล้วด้วยนะครับ
คนบน
คนบน
ลงมาหน่อยครับลงมาหน่อยเรา
ใครพูดครับ
แล้วไม่ใช่
โทมัสลงมาดิโทมัส
เอามานี่ดิมานี่หน่อยมา พูดว่าอะไรครับเมื่อกี้
เขาบอกว่าตอนเรื่อง
ไม่มึงให้เขาพูด
คือมันจบแล้ว
มึงไม่ต้องพูด
เดี๋ยวเธออยู่เฉยพี่
ทีละคนได้ไหมครับทีละคนได้ไหมทีละคนได้ไหม
มึงไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นนะให้เขาพูดดิ
อ่ะโทมัสพูดโทมัส
มีเรื่องอะไรพี่
ตอนนั้นพูดว่าอะไรก็
ผมพูดว่าอาจจะได้เจอกูยาว
นี่ครับมาแล้วครับ
ตอนนั้นพูดกับใครตอนนั้นพูดกับใคร
อ๋อ
พูดกับหนู
พูดกับป๊อกเกาะ
ก็คือตอนนั้น พูดจริงจังหรือพูดเล่นบอกเขาไป
พูดเล่นค่ะพูดเล่นแต่ว่านั่นแหละน้ำเสียงมันพูดเล่นอยู่แล้ว
แล้ว ของผมนี่ไม่ใช่คาเทียหรอครับ
กูบอกว่าไงอาเธอร์
เดี๋ยวเธอ
คือผมก็ยังไม่ได้บอกว่าไม่ใช่คาเทียนะ ผมก็แค่บอกว่าตอนนั้น ไอ้โทมัสมันแค่พูดกับเล่นกับน้องอะครับ
ก็มันหมายถึงแก๊งผมเนี่ยผมมาแล้วนี่ไง
ทำอะไรเพื่อนมึงก็พูดหรอ
ตอนนั้นก็คือน้องมันพูดเล่นแหละครับ
ครับ
ถ้าเอาจริงถ้าให้ไปตีจริงๆก็ไม่น่าไหวครับ
ใช่ครับแต่ก็พูดไปแล้วหรือเปล่าครับไปไหมครับไปสภากันไหมครับไปไหม ไปไหม
ไปทำอะไรครับ
ก็ไปไหมครับเนี่ยไปไหมก็ จะเจอกันไม่ใช่เหรอครับก็อยากเจอไม่ใช่เหรอไปไหม
ก็ตอนนั้นเขาพูดเล่นครับตอนนั้นอะคือเอาจริงครับพวกผมไม่ไหวหรอกตอนเนี้ย
ตอนนั้นพูดเล่นแต่ตอนนี้เอาจริงอ่ะ
คือพวกคุณเอาจริงว่า
เอาก็คุณเอ่ยชื่อมาแล้วอ่ะ
ก็คือเขามองแก๊งพวกผมโหวจัดเลยอ่ะ
ครับผม
อันนี้ผมอธิบายนะครับก็คือตอนแรกอ่ะ โทมัสนะครับก็รู้จักกับโปโกะถูกไหมครับ มันก็เลยคุยเล่นกับน้องอะครับคุยเล่นกับโปโกะ
แต่คนในแก๊งผมได้ยินไงครับ
เอาเงี้ยตั้งแต่
ได้ยินตอนไหนพี่ตอนนั้นมีผมสองคนนะอยู่ใน
ไม่พี่โปโกะโทรเขามาบอกผมพี่
ก็เป็นว่าผมรู้อะครับผมรู้เรื่องแล้วกันครับแค่นั้นอะ
เอางี้หัวเอ็ดครับเอาตั้งแต่แรกไหมเอาตั้งแต่แรกไหม เอาตั้งแต่ตอนมีเรื่องตอนแรงแดงเลยไหมครับ
ลองตั้งแต่แรกก็ได้ครับลองเล่ามาครับ
ก็คือเอ็ด ยืนตรงนี้ใช่ไหม แล้วผมมาไปเก็บปูนตรงนู้น ผมขับมาถ้าผมไม่ตรงยังไม่ถึงยังไม่ได้แบบถึงคนเลยครับ แล้วคนเขาก็เด่น ผมพูดว่าขอโทษครับภาพไม่ตรง แล้วคือน้องเขาแบบเสียง
แทงไม่ได้ครับมีโปรเทคแทงไม่ได้
อะไร
เดี๋ยวโดนปรับล้านหนึ่งเสียเงิน
ผมก็ไม่ได้ติดใจตอนแรกผมก็เลยโทรหาพี่เกมแล้วบอกว่าอยู่เหมืองใช่ไหมใช่ไหมพี่ผมก็ไปฟ้าเหมืองปกติผมก็นึกว่าจบไปแล้วเรื่องเนี้ยเพราะว่าพี่ผมอ่ะผมก็รู้จักพี่เฮเลนอ่ะผมจะไปมีเรื่องทำไมแล้วผมจะไปชนเรือนทำไมถูกไหม แล้วอยู่ๆมาพูดกับพี่ผมเนี้ยว่าแบบเฮ้ยอยากตียาวๆเจอแบบคาเทียเจอกูยาวๆอย่างเงี้ย คือแบบ มองแก๊งโบกันไปปะ
ผมไม่เอางี้ที่ฟ้าผมไม่รู้นะคุณจะพูดเล่นหรือว่าพูดจริงอะแต่สุดท้ายคุณก็เอ่ยชื่อถึงผม
ไม่หรอกคุณอาจจะใช้คำที่ผิดหรือเปล่าเวลาแบบที่คุยกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ผิดถูกไม่เกี่ยวอะไม่ต้องพูดอะก็คือพูดอะ
คุณพูดไปแล้วอะคุณก็ต้องรับผิดชอบอะ แค่นั้นเอง
เขาให้ผมรับผิดชอบยังไงครับ
ล้านหนึ่งครับล้านหนึ่งครับล้านหนึ่งเดี๋ยวไม่ต้องไปครับถ้าไม่ล้านหนึ่งก็เดี๋ยวไปสภาครับ
ไม่ไหวปะล่ะถ้าไม่ไหวก็ไปสภาค่ะแค่นั้นเอง
ล้านหนึ่งเลยเหรอเดี๋ยวขอคุยก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับคุยเลยครับ
รอค่ะจะรอ
มานี่มามานี่มานี่มา
เร็วๆหิวข้าวครับ
มานี่มานี่
ดูดาวไฟกันด้วยนะให้พี่เกมคุยพี่เกมคุยอยู่ พี่เกมคุยเลย
เฮ้ยพูดหลายครั้งแล้วนะเรื่องเนี้ย หาเงินใช้น้อยหาเงินใช้น้อย
ไม่สวย
กูหาเงินใช้น้อย
ๆนะ
ทุกอย่างหนูรู้ทุกอย่างหนูพูดไม่ได้
เองพูดมาเลย
กูหาเงินใช้น้อย
คือหนูรู้ว่าเขาไม่มีเพราะว่าเงิน
บอกแล้วให้พี่เกมคุยกู
ไม่แล้วคือจะพูดแทรกเพื่ออะไรแต่ละคน
ไม่กูเล่าเรื่องไงก็กูเล่าเรื่องไง
ไม่ใช่มึงเพื่อน
ก็ค่อยเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ไหนเขาพูดไปแล้วหรอไหนดูหน่อยเอ้ยอันนี้ไปนี่หว่า
พี่เกมผมว่าพี่เขาอ่ะอาจจะรู้อะไรมาเยอะกว่านี้เว้ยแต่เขาแค่ไม่อยากพูดเพราะเขาเป็นห่วง
หาเงินใช้หน่อย
พี่โปโกะ
ก็เขาตัดสินใจเอาก็เขาเอ่ย
ก็เริ่มเดินแล้วก็เริ่มเดินแล้ว
บอกพูดเล่นนะเฮียแล้วกูไม่ใช่แก๊งเหรอกูไม่ใช่คาเทียเหรอ
เย็นพี่เธอให้พี่
ตัดสินใจเอาเพื่อนเกมไหม
คาเทียใจเย็นพี่
คนนี้แม่งเลือดร้อนจริงๆเลยนะครับอันนี้
เออ
คนนี้ที่เขาเลือดร้อน
ใจเย็นพี่ใจเย็นไปก่อนพี่ใจเย็น
เราเอาให้ดีกว่าเราเอาตังค์ดีกว่าเอารวยดีกว่า
ไอดี647
แทงกัน
เนี่ยอยากจะรู้เหมือนกันอะว่า แก๊งเขาน่ะเจอแบบเนี้ยหัวแก๊งเขายังจะมาดูแลอยู่ไหม
กูเอง
<laughs>
ไม่เอาตังค์ก่อนครับเอาตังค์ก่อนถ้าได้ตังค์ล้านหนึ่งผมก็ไม่ไป
ได้ยิน
ถ้าผมได้ตังค์ล้านหนึ่งผมไม่ไป
ก็ลองให้หัวแก๊งเขามาคิดเอาเองว่า
โอ้โหจะได้พอแล้ว
กำลังจะไปโพเหมือง
สวัสดีครับคือเอาตังค์ก่อนนะคือเอาตังค์ก่อนเคปะ คือเอาตังค์ก่อนเคปะ
โอ้โห
โอ้พี่เกมพี่เท้าเหม็นมาก
ฮะ
ฮะ
ฮะคืออะไร
ถ้าได้ตังค์ผมก็ ไม่ต้องไปดี
ใช่ แต่เหม็นจริงนะแต่เหม็น
ไอ้เจ้าที่สมบู
แต่เหม็นจริงนะ
พวกมันไปไหนครับพวกมันไปไหนเมื่อกี้
ไปคุยกันอยู่พี่ผมเรียกเลย
คนนี้ไม่อยู่ในคนนี้ไม่อยู่ในชื่อใช่ไหมผมไอ้นี่ได้ใช่ไหม
ได้เลยพี่เอาเลย
โอเคผมมาก
เรียบร้อยแทงกันตายอีก
โดน
แก๊งเรา
คนนั้นได้วัน
เหมือนกันนะ
คนนั้นได้วันที่ผมไป ที่ผมเจอในเมืองอะใช่ไหม
ใช่คือชีว่าตังค์มันหอมเสมอ ช่วงนี้ยิ่งไม่ค่อยมีเงินอยู่ด้วย
พี่ไปเข้าแก๊งเราหรอ
พี่ชายแก๊งเอฟเหรอครับ
คือที่ว่าเงินอ่ะมันหอมอยู่แล้วผมพูดถูกปะ
อ๋อแก๊งเฟส
ไอ้เหี้ยถ้าได้เงินโดยที่ไม่ต้อง
ได้ไหมครับ
ถ้าได้
มาโอ้โหชอบ
ถ้าได้เงินโดยที่ไม่ต้องตีครับ
เป็นนาย
เจ็บเพื่อนเจ็บเพื่อน
เด็กสร้างอ่ะเด็กสร้าง
ไม่ผมก็คือคิดลองคิดตามผมนะที่ผมเรียกล้านหนึ่งเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ปะ เพราะว่าถ้าไปตีอ่ะมัน2 ล้านถูกไหมแต่ว่าเราต้องเสียค่าเพนค่าอะไรอีกแต่อันเนี้ยถ้าเราไม่ต้องตีเลยเราเรียกล้านหนึ่งเนี่ยคือเราได้แน่ๆแล้วเราก็ไม่ต้องเสียเวลาเล่นด้วยเราได้เวลาไปฟาร์มอีกผมพูดถูกปะ
อะไรครับตัวเล็ก อะไรครับตัวเล็ก
ใช่ไหมผมพูดถูกไหมอันนี้คือได้ล้านหนึ่งโดยไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเสียเพน
แหมพูดไปดูตัวเอง
เห็นปะ ใช่เฉพาะใบตีก็ใบละ5,000ไปละ
รอก่อนรอก่อนได้ รอก่อน
พวกผมอยากฟาร์มมากกว่าครับตอนเนี้ย มีคิวอีกเยอะเลยครับคิวต่ออีกเยอะเลย
เข้าไหม
พี่อยู่
โทรศัพท์มาแป๊บนะแป๊บนะครับโทรศัพท์มา
พี่นิสัยไม่ดีเลย
มาเพื่อนเราพร้อมแล้วเพื่อน เด้เพื่อน
เข้าไหม
อยู่ปะ พี่ไป
พี่ไปไม่เข้าปะ
ไม่พี่เห็น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจ่ายนะครับ
ได้ครับได้
เลขเลยครับเลขเลย
เลข1064ครับ ก็นั่นนะครับผมไม่ได้อยากอะไรเท่าไหร่นะเข้าใจครับว่าเป็นครอบครัวแต่เวลาใช้คำพูดก็ระวังหน่อยครับ
อันนี้ถูกไหมครับ
ถูกครับ
1064นะ
ใช่ครับใช่ โอเคครับเข้าแล้วครับขอบคุณมากครับนั่นแหละครับเวลาใช้คำพูดก็ระวังหน่อยครับเพราะว่าถ้าเป็นแก๊งอื่นอาจจะไม่ได้เรียกครับอาจจะตีเลยด้วยซ้ำครับ
ได้ครับได้ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวน้องๆอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ขอบคุณมากนะครับผมครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
พี่มีข้าว
เย้ได้เงินล้านหนึ่ง
เต้เพื่อนเต้เพื่อนเต้เต้
ยะฮู เนี่ยได้เงินล้านหนึ่ง
สวย
คือรวย
เป็นไงกูบอกแล้วแต่กูคุยเอง
คือหัวธุรกิจจัดอ่ะ
กูเอง
ธุรกิจจบแล้วหรอ
ไม่เสียอะไรอ่ะไม่เสียอะไรอ่ะได้ตังค์อ่ะโอ้
ตานั้นอ่ะ
เหมือนคล้ายๆว่า
กินเงินมันหอมน้อง
ได้เงินน้องคืนมาเนี่ยนี่
พี่เกมพี่คันไหนรถพี่ผมไปเปลี่ยนสูตร
ไม่รู้นี่มั้งคันนี้มั้ง
กระเป๋าอะไร
891
เฮ้ยไปรวมแลนด์นี้กับไปกับรวมแลนด์เล่ดรอปนี้จะเช็คคนไปรวมแลนด์นี้ไปรวมแลนด์นี้เล่ดรอปไปจะเช็คคนจะเช็คคน
มีกระปั๊มไปดิ